เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ดีๆที่จะมาพบกับผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ครับอยู่กับผมนะครับที่นี่ครับที่เกาะช้างนะครับผมมีโอกาสมาที่นี่พร้อมกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือในมือของผมนั่นก็คือ Sony Xperia XZ ครับสุดยอดมือถือเรือธงนะครับมาพร้อมกับ Snapdragon 820 แล้วผมเนี่ยจับมาแล้วประมาณ 2 วันนะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันถ่ายรูปได้สุดยอดโคตรเทพจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอเคครับตัวนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวนี้กันกับ Sony Xperia XZ ครับ
Sony Xperia XZ ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.2 นิ้วเป็น Full HD นะครับกระจกเป็น Gorilla Glass นะครับแล้วก็ตัวนี้วัสดุด้านหลังของเขาเนี่ยเรียกว่า Alcarido เนี่ยนะครับเป็นโลหะพิเศษจริงๆ ให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมมากๆนะครับดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยมีความโค้งมนนะครับด้านบนด้านล่างเนี่ยตัดนะครับสามารถตั้งได้นะครับตัวนี้รองรับ 2 ซิมด้วยกันเป็นนาโนซิมรองรับ 3G 4G เลยครับตัวนี้เอานาโนซิมออกตัวหนึ่งใส่ micro SD ได้สูงสุดถึง 256 กิกนะครับด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็สามารถที่จะเป็นสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับด้านล่างตัวนี้เป็น USB Type C เรียบร้อยครับด้านบนก็เป็น Small Talk 3.5 มิลนะครับ กล้องหลังตัวนี้ 23 ล้านพิกเซลครับ ค่า f อยู่ที่ 2.0 นะครับ มาพร้อมกับแฟลชแล้วก็ตัวเลเซอร์โฟกัสครับ สังเกตนะครับว่าฝาหลังเนี่ยนะ เวลาที่มันโดนแสงเนี่ยนะครับไอตัวโลหะ Alcarido เนี่ยนะครับ มันจะเหลื่อมๆแบบนี้นะครับทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัว XZ ตัวนี้ครับ เปิดเครื่องมานะครับ มาดูกันที่การตั้งค่ากันก่อนคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอสีสันสดใสทีเดียวนะครับ สามารถเลือกโหมดสีสันจัดจ้านได้ด้วยนะครับ สู้แสงได้แบบสบายๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นี่เองครับ ในส่วนของการโต้ตอบนะครับ สามารถกดปุ่มเปิดปิด 2 ครั้งนะครับสำหรับการเปิดกล้องอย่างรวดเร็วได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับหน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ยให้มา 64 กิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลงทุกอย่างเรียบร้อยมี 2 เกมหนักๆนะฮะ ก็ทำให้พื้นที่ของผมเนี่ยใช้ไปประมาณ 22.91 กิกะไบต์นะครับ เป็นของระบบเนี่ยสักประมาณ 13.59 กิกะไบต์ก็เหลือเฟือจริงๆครับสำหรับ 64 กิกที่ให้มานะครับสำหรับแรมนะครับให้มา 3 กิกตอนนี้ใช้ไป 1.8 กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ 2,900 มิลลิแอมป์นะครับ ก็มีโหมดของการประหยัดพลังงานนะครับ Ultra แบบว่าเยอะๆก็มีนะครับต้องใช้งานได้อีกประมาณ 15 ชั่วโมงเนาะ มาดูกันที่ Antutu Benchmark คะแนนออกมาอยู่ที่ 976 นะครับ เป็นคะแนนที่ผมรันออกมาได้ตอนนี้จริงๆนะสดๆเลยครับสำหรับ Color Bar Test นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีสันเนี่ยสดใสจริงๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Sony นะครับ Multi Touch Test ก็อยู่ที่ 10 จุดครับ มาดูสเปคกันแบบละเอียดละเอียดผ่านทาง CPU กันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 820 ที่ความเร็วสูงสุด 2.15 นะครับทำงานทั้งหมด 4 หัวด้วยกัน พร้อมกับ Adreno ที่เป็นการ์ดจอ 530 ตัวแรงทีเดียวครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้ทีเดียวฮะ ก็ในส่วนของหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ ความละเอียดของหน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ 427 ppi นะครับ แบตเตอรี่ 2,900 มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดต่อไปเป็นหนูกัดได้ด้วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในตัวเครื่องตอนนี้นะครับ อยู่ราวไม่เกิน 42 องศาเซลเซียสครับ เซ็นเซอร์ที่ให้มาทั้งหมดนี้ก็เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ครบครันกันเลยทีเดียวครับ ผมเองเนี่ยใช้งานไปสักประมาณวัน 2 วันนะครับ รู้ได้เลยว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบแบรนด์ของ Sony อยู่แล้วนะ ไม่ได้อวยกันนะ แต่ว่าพอถ่ายรูปอะไรต่างๆออกมาเนี่ยสวยงามจริงฮะ มาดูกันที่โหมดของการถ่ายรูปกันดีกว่าครับ แน่นอนครับ โหมดที่ถือว่าเป็นการถ่ายรูปแบบ manual เนี่ยก็ให้มาอย่างแบบสมบูรณ์จริงๆนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีโหมดของการถ่ายแบบอัตโนมัตินะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็อ่านถ่ายแบบว่าวิดีโอแบบ 4K หรือว่าการใช้พวกฟังก์ชันต่างๆ ในการถ่ายรูปนะ ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาจริงๆนะคือเรื่องของการถ่ายภาพจริงๆไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังหรือกล้องหน้าเนาะซึ่งกล้องหลัง 23 ล้านพิกเซลเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆคุณผู้ชมครับ โอเคก็ดูไปเพลินๆนะผมขอพูดถึงเรื่องของตัวที่เป็น laser focus นิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการกะระยะเนี่ยทำได้ดีนะฮะในเรื่องของการ predict หรือว่าการทำนายตัวที่เป็นตัวfollow focus เนี่ยก็ทำได้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมีทดสอบในเรื่องของวิดีโอในเรื่องของการทำ follow focus นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือ RGBC นะครับ IR นั่นเองครับก็สุดยอดจริงๆครับอ่ะนี่คือการซูมแบบ 8x นะครับซูมแบบละเอียดและถ่ายรูปออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ต้นหญ้าแบบเล็กๆแบบนี้โป๊ะเดะถ่ายออกมานะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับโอ้โห ถือว่ามันใช้ได้จริงๆครับยังมีความคมนะครับของใบไม้ใบหญ้าอยู่นี่นะครับทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าภาพออกมาได้ทำได้ดีนะฮะคุณผู้ชมครับ สำหรับโหมดที่ถ่ายรูปบ่อยๆของผมเนี่ยก็คือโหมดอัตโนมัติเนี่ยนะครับสามารถที่จะจิ้มลงไปแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะฮะโอเคนะครับตัว ชัตเตอร์นี่ก็ทำได้เร็วทีเดียวครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมจะต้องรักมันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว XZ นะครับกล้องหน้าก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมาดูภาพตัวอย่างกันครับนี่ภาพตัวอย่างผมแบบถ่ายแบบที่แสงจ้าๆนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับหน้าตาสดใสทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นภาพในสวนนะครับก็จะเห็นว่าสีเขียวมาได้ชัดเจนอันนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆนะเห็นเม็ดน้ำนะรายละเอียดของตัวใบไม้ชัดเจนมากๆคุณผู้ชมสวยงามทีเดียวนะครับวิวที่ผมนั่งถ่ายตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอจากกล้องหน้ากันดีกว่า
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือวิดีโอจากกล้องหน้าของตัว Sony Xperia XZ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุณภาพของภาพเนี่ยนะครับโอ้โหคมชัดมากๆทีเดียวฮะแล้วก็เสียงที่ได้ยินตอนนี้เนี่ยนะครับก็มาจากตัวไมโครโฟนนะครับจากเครื่องโดยตรงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะฮะวิ่งวิ่ง ครับ ตัว Follow Focus นี่เขาจะขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมให้เห็นที่กรอบหน้านะฮะ ทำได้ดีมากๆทีเดียวครับ สุดยอด
เดี๋ยวเราลองมาทดสอบคุณภาพเสียงกันนะครับ ผ่านทางลำโพงทั้งสองด้านที่อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือของผมนะครับ ไปฟังกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT นะครับรายการไอทีดีๆที่จะมาพบกับผู้ชมแบบนี้ทุกอาทิตย์ครับวันนี้ครับคิวของการรีวิวโทรศัพท์มือถือของผมก็คือตัวนี้เลยฮะสุดยอดสมาร์ทโฟนเรือธงของ Sony นะครับที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปกับ Sony Xperia Z5 ครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกรุงเทพพร้อมกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เดี๋ยวตามผมไปพร้อมๆกันเลยครับ
เราลองมาทดสอบประสิทธิภาพของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับ เล่นเกมเสร็จนะครับ ขออนุญาตเช็คอุณหภูมิในตัวเครื่องนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในตัวเครื่องนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 50 50 นิดๆอ่ะคุณผู้ชมครับ มันค่อยๆลดลงนะ ประมาณ 47 48 แล้วตอนนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 50 51 นะสำหรับตอนที่เล่นเกมหนักๆนั่นเองครับ มาถึงบทสรุปของตัว XZ ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าโอเคมันแพงแน่นอน 23,990 บาท แต่คุณผู้ชมจะต้องชอบมันกันในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์งานประกอบกล้องถ่ายภาพ ความมีสไตล์ความมีเอกลักษณ์ที่เป็น Sony นี่ครับ กล้องเนี่ยมันสวยงามมาก แล้วก็ความแรงของตัว Snapdragon 820 ถือว่าสุดยอดคุ้มค่าจริงๆ ผมต้องบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่ามันจะแพงแต่ก็คุ้มมากๆ คุณผู้ชม เอาเป็นว่า ใช้แล้วก็จะหลงรักมันนะฮะ หรือไปลองเล่นดูก่อนนะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับตัว Sony Xperia XZ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจจริงๆนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมเนี่ยลองไปเดินเล่นที่มาบุญครองนะตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มตามหามือถือตัวนี้นะครับแล้วก็ผมไม่แปลกใจเลยเพราะว่ามันถ่ายรูปสวยมากๆคุณผู้ชมครับแล้วก็สัมผัสของมันความรู้สึกในการจับต้องวัสดุงานประกอบต่างๆเนี่ยดีมากๆทีเดียวนะครับพร้อมกับราคาที่เขาเปิดตัวมาอยู่ที่ 23,900 บาทโอเคมันอาจจะดูแพงไปแต่คุณผู้ชมลองไปจับลองเล่นดูก่อนนะครับแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าตัวนี้มันน่าสนใจมากๆทีเดียวครับวันนี้ Bump Up IT ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่กับ Bump Up IT ได้ในคราวหน้าอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามผมได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ Instagram นะครับไปที่ BUMPUP แล้วก็ TV ครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ